แต้มที่96ของเจ้าสองครับผมนี่ครับ เช้าวันแรกไม้แรกครับผม นี่หน้าตาครับผม เสียงออก โกรธๆหน่อยครับผม เสียงกลางครับผม ดุครับทีอย่างที่มาคูสู้ไก่สองให้ได้ยินครับผม นี่ครับสอง ครับสวัสดีครับสวัสดี FC และอาจารย์ทุกท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมอยู่กับผมสายดำนกเขาใหญ่กับด่านหลังเจ้าฮาร์ดเช่นเคยครับผม
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราสองคนกับการต่อนกสายป่าภูเขาสูงครับผมซึ่งทริปนี้ EP นี้นะครับผมเป็นการต่อนก3วัน2คืน ซึ่ง เมื่อวานนี้อยู่ที่ทองผาภูมินะครับผมวันนี้เดินทางข้ามมาที่ไสโยกครับผม
แล้วพรุ่งนี้จะไปไหน
ยังไม่ได้คิดครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผมซึ่งเมื่อวานเนี่ยอยู่ที่ทองผาภูมิก็ เปลี่ยนหมายไปเรื่อยๆหนีฝน
ประเด็นคือจะเล่นทองผาภูมิ3
เจ๊
วันนะครับแต่ฝนตก ขับหนีฝนมาเรื่อยๆเรื่อยครับ
วันหนึ่งมีครึ้ม มีแดดมีฝน
มีฝนมีลม
วนอยู่อย่างนี้ครับทั้งวัน ปรับตัวไม่ทันครับผมแต่ละที่แต่ละที่ แต่ละจุดในจุดเดียวกันนะครับผมแต่เปลี่ยนสถานการณ์3ที่วนกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่อย่างเงี้ยซึ่งเมื่อวานนี่ไปที่ทองผาภูมิก็ ไปเจอ เขตนกเหนียวครับคนต่อเยอะไอ้สองเล่นสองไม้ก็เจอนกรู้ เหนียว
มีสถานการณ์นะครับ ใส่นกเสร็จตั้งกล้องเสร็จครับเดินมาถึงรถครับฝนตกครับวิ่งไปเก็บครับ
นี่แหละครับซึ่งคนแถวนั้นขับรถผ่านมาถามนี่ 2-3 คนนี่คำตอบเดียวกันครับคนต่อเยอะ <laughs>
แต่ทำเลสวยครับทำเลสว้ยจริงเมื่อวานครับเมื่อวานสวย
โอ ย ซึ่งเมื่อวานได้เล่นไปประมาณ5ไม้ครับผม ไอ้สองเล่นไป2ไม้พอช่วงกินข้าวเสร็จก็เลยเอาไอ้เมืองการขึ้นฝึกเล่นค่าเวลาไอ้เมืองการเล่นดีครับผม มีนกป่าเข้าร่วม แต่เข้าไปไม่สู้ครับผมแต่เมืองการเล่นดีครับติดใจก็เลยเอาเล่นในเมืองการต่อ เล่นไป3ไม้ครับไอ้สองก็พักยาวๆยันเย็นครับผมนั่นแหละ ก็เลยเมื่อวานเลยยังไม่มีแต้มครับผม
กลัวเล่น3 วันไม่จบ3 วันเลย เล่นบ้างหยุดบ้างเล่นบ้างหยุดบ้าง
<laughs> เพราะว่าถ้าอีกอย่างหนึ่งครับผมถ้าเอานกต่อเล่นตัวเดียว2วันเต็มๆนะครับผมวันที่3แผวแน่นอนครับเคยเจอแล้วครับไป2เช้ายันเย็นครับก็เลยมันต้องให้มันพักบ้างแล้วก็ฝึก นกฝึกบ้างครับผมแต่เล่นดีครับเสียงโกรธคาลมดีเลยไอ้เมืองการเนี่ยถือว่าแจ๋วครับผมแต่ไม่ค่อยได้ฝึกแล้วครับไม่ค่อยมีเวลา นี่ครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆครับ เป็นลานมันกว้างๆครับผม ทะเลหมอกอยู่ด้านบนครับน้องครับนี่ครับ วิวสวยๆครับผมเช้าๆแดดเริ่มออกแล้วครับ6 โมงกว่าๆแล้ว นี่ครับ แต่ยังไม่ได้ยินเสียงนกขันนะครับผม ยังไม่มีเสียงนกขันให้ได้ยินสักตัวเลยไม่รู้บริเวณนี้มีนกให้ต่อเล่นหรือเปล่า ซึ่งหมายใหม่ๆก็ ขับมั่วๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับเจอนกบ้างไม่เจอบ้างแล้วบางทีเจอนกนะครับผมแต่ทำเลต่อมันไม่ได้วางกล้องไม่ได้ ต้นไม้บางต้นก็ ใส่ไม่ได้ครับผมกล้องใส่ไม่ได้ก็นี่เลยครับถ้าใส่ต้นไหน ใส่ต้นต่อน่ะ ใส่ได้ง่ายครับผมแต่ให้วางกล้องแล้วมุมได้ให้เห็นภาพเนี่ยยากครับผมมันก็เลยดูว่า ต่อไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่ครับผม นี่ครับเช้าๆเดี๋ยววันที่2เนี่ย มาลุ้นกันครับผมว่าวันนี้จะมีแต้มหรือเปล่ากับพวกเรา2คนครับผม ติดตามกันนะครับผมนั่นครับนกป่าเข้าอีกก้าวครับผม อยู่ต้นมะขามนะครับผม อยู่ยอดเหรอ
อยู่ยอดครับ ห่างกันประมาณ2 เมตร น่ะมองมองมองลงแล้วอ๋อลงกินดิน <laughs> เดี๋ยวขึ้นครับตัวนี้ถ้ากินดินเสร็จขึ้นแน่นอนเจ้าก้าวดึงขึ้นแน่นอน
เอาลงกินดิน
พอลักษณะอย่างเงี้ยนะครับลงกินดินก่อนระแวงอยู่ แต่นกตัวนี้คาลมครับ
เปิดขาลมเลยไหม
เปิดแล้วเปิดแล้ว
นี่ครับส่วนทางด้านนู้นนะครับผม ไอ้สองอยู่ตรงนู้นนะครับเอาใส่ด้านนู้นครับผม นกป่าตัวดุๆไม่รู้หายไปไหนตัวหนึ่งครับผมตีตะไลไล่คูนก ไปเลยครับผม นู่นครับไปสองครับมีนกป่าเข้าอยู่นะครับผม อยู่ไกลๆอยู่ แล้วก็จะมีเสียงนกขันลอยมาไกลๆด้านนู้นครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าแต้มไม้นี้ไม้แรกเช้าๆจะมีแต้มหรือเปล่านะครับผม นู่นครับมีนกป่าเข้าอีกสองอยู่เกาะกิ่งด้านบนครับผม แล้วก็เลาะอยู่ด้านหลังกอไผ่อยู่ใกล้ๆครับแต่ยังไม่ลงครับผมดูเหมือนจะกินง่ายครับดู พอเอาใส่ปุ๊บบินทะลุออกมาด้านนี้ครับแล้วก็บินกลับไปหาไอ้สอง แล้วมีนกป่านะครับเกาะสายไฟเนี่ยขันอยู่ไอ้เจ้าฮาร์ดเดินไปใส่แล้วครับผม บอกให้มันอยู่ตรงนั้นเลยฮาร์ด อย่าไปไหน นั่นนะเกาะสายไฟครับผมเจ้าฮาร์ดเดินไปแล้ว เสียงดีอยู่ครับผม บินหนีลงไปแล้วครับ นกแถวนี้เหมือนจะกินง่ายครับขันเยอะแยะเสียงดีๆหลายตัว เดี๋ยวมาลุ้นกันครับจะมีแต้มนี้หรือเปล่า เจ้าฮาร์ดจัดแต้มแรกของวันนี้ได้แล้วครับผมนกป่าบินมาจากทางนู้นครับผมมาเกาะสายไฟนี่มาเกาะนี่แล้วก็เกาะไปแล้วก็เลาะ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  เอาจนได้ครับผม ส่วนเจ้าสองอยู่ทางนู้นครับ ด้านนู้นเลย มีนกป่าขาลมอยู่ตัวหนึ่งครับผมเลาะไปเลาะมา แล้วก็จะมีตัวอื่นเข้ามาร่วมด้วยครับเข้ามาร่วมก็คือเลาะ แต่ไม่เข้าครับผม เดี๋ยวมารอดู หน้าตานกของเจ้าฮาร์ดกันครับผม นี่ครับผมเอาลงมาแล้วนะครับผมนี่ครับจากต้นนู้นครับผม เดี๋ยวมาดูหน้าตากันนะครับผมนี่ครับ
เป็นไงครับแวมไพร์จัดพเนียดใบใหม่ได้ครับผม ของแปลกด้วยครับผม นี่ครับอันนี้เขาเรียกอะไรครับ งอกขึ้นมา <laughs> ไอ้นี่ล้อเล่นนะครับล้อเล่นคำๆอย่าไปซีเรียสจริงจังนะครับอันนี้เป็นปกติครับนกถ่ายขนครับแทงขึ้นมาเท่านั้นเองครับ นี่ครับ แต่มันก็น่าแปลกครับเพราะว่ามันไม่ไปเลี้ยงกับเขา นี่ครับ
มงคลเหรอ
ไม่รู้ครับ เดือยปีกเอาไม่ใช่
นกมงคลครับนกมงคลนี่ครับ
นี่ครับสวย
หน้านวลรออยู่ครับเนี่ย รอครับรอ
เสียงดีไปถามจานดำได้ครับผม
เสียงคมเพราะเลยครับผม
เสียงกลางไปใหญ่ครับ
ครับ
ให้ดูแข้งดูแข้งดูแข้ง มี ก้อยเพิ่มขึ้นมาอีกไหม นิ้วกลางขึ้นมา นี่ครับ สุดยอด
นี่ อ้วนๆตัวใหญ่ๆครับผม
แต้มแรกวันนี้ครับ
แต้มแรก
จัด ของดี ป่าภูเขาครับผม
นู่นครับเจ้าก้าว
เจอพะเนียดใหม่ได้แล้วครับ
เจ้าก้าวอยู่นู่นครับ
ส่วนกล้องก็จับเจ้าก้าวครับไม้ครับ
นกป่าบินมานู่นอยู่บนยอดกอไผ่ครับ
นู่นครับ เกาะข้อไผ่ <laughs> แล้วกอไผ่บังด้วยครับมองไม่เห็นกัน
โอ้โห มาแต่ละต้นครับมีแต่ต้นโคตรสูงเลยครับผมโอ้ย
ประกาศหาพะเนียดใหม่ เอ้ยประกาศหาไม้เศร้าใหม่เอาสัก30 เมตร
ต่อนกแถวนี้ดูต้นครับดูต้นครับแต่ละต้น แต่ละต้น โอ้โห สุดยอดเลย ไม้สอง เจอของเหนียวครับผมโอ้โห ตอนขับรถมานี่ได้ยินขันอยู่นี่ครับบริเวณเนี้ยแล้วมีตัวหนึ่งครับ พอนกต่อขันขึ้นอยู่ในหลังรถกระบะนะครับผมบินจากด้านนู้นครับบินมานี่เลยเอาไอ้สองมาใส่ต้นนี้ครับ พอไอ้สองมาใส่ปุ๊บบินมาเลยครับก่ออยู่ด้านหลังกอไผ่ทั้งนั้นครับบินมาต้นนี้ครับเนี่ย บินมาต้นเนี้ย แล้วก็เกาะกิ่งด้านบน แล้วยังไม่ยอมลงหาไอ้สองนะครับผม เลาะกิ่งกอไผ่วนกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้ครับหลายรอบเลย แต่ไม่ยอมลงครับผมกิ่งด้านบนโคตรสูงครับผมไม้ซาวไม่ถึง โอ้ย นั่นนะยังขันอยู่หลังกอไผ่นะครับ นกตัวเนี้ยเสียงกลางไปใหญ่แล้วมีคาลมครับผมมีขัดมีนุนเลย เสียดายครับดูเหมือนง่ายครับตอนมาที่แรกเนี่ย น่าเสียดายครับผม แล้วก็จะมีนกอีกตัวหนึ่งครับ บินลงมาอยู่ใต้กิ่งต้นไม้ด้านล่างนะครับผม แต่เสียดายครับมีมอไซค์มอเตอร์คอร์สครับท่อลั่นเลยเดินวิ่งขับผ่านมาครับ นกป่าก็เลยบินออกลงไป ก็แหวครับผม นู่นครับกออยู่บนยอดนู่นครับ สองตัวอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นตัวเมียครับไม่สู้ครับผม นี่ครับบรรยากาศ แม่น้ำเมืองกาญนะครับผม นี่ครับแหล่งท่องเที่ยวครับผม ซึ่ง นกป่าเนี่ย คูใส่กัน หลายตัวเลยครับเนี่ยอยู่บริเวณด้านนู้นครับเสียงสนั่นเลย แต่บางตัวมันไม่ยอมบินข้ามฝั่งมานะครับผม เยอะมากครับนกป่าด้านนั้นอ่ะ แหวครับรอไอ้สองเล่นไป1 ชั่วโมงครับ เล่นไม่หยุดเลยหมดพลังงานเปลืองฟรีแล้ว นี่นกป่าเนี่ยยังขันอยู่เลยครับเนี่ยอยู่ด้านหลังเนี่ย โอ้ยเหมือนจะกินง่ายครับน่าเสียดายครับผม นู่นซึ่งเจ้าฮาร์ดก็ได้แต้มนี้ไอ้แวมไพร์นะครับผมนั่นครับต้นนั้นเลยข้างๆนั่นแหละ นกป่าบินมาจากด้านหลัง ส่วนเจ้าก้าวก็อยู่ด้านนี้ก็ นกป่าไม่เข้าครับนี่ครับบรรยากาศ ตอนสายๆครับผม เดี๋ยวลงกันก่อนครับผม นี่ครับมาถึงหมายใหม่แล้วครับผมหลังจากไปพักกินข้าวมานะครับผมนี่ครับบรรยากาศ ช่วงยังไม่10 โมงครับ เมื่อเช้าแดดร้อนครับ ครึ้มมาอีกแล้วครับเนี่ย มืดมาอีกแล้ว พอได้เวลาเดี๋ยวต้องมีฝนตกครึ้มอย่างนี้ มีเสียงนกขันอยู่ไกลๆครับผมเนี่ย แล้วก็นี่ครับทางนู้น แล้วก็ในป่านี้ครับผม ป่าทึบ มุมกล้องจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับเนี่ย เสียงกลางเสียงโตอยู่ กลางไปใหญ่ครับเนี่ยอยู่ด้านนี้ก็ด้านนู้นครับเนี่ย เกิดการลังเลครับเดี๋ยวดูก่อนครับใส่ได้หรือเปล่า
เกิดการลังเลจะแบ่งนกครับว่าใครจะเอาตัวไหน
อ๋อ
<laughs> โอ้แต่ต้นนั้นยุทธศาสตร์ดีมากเลยนะ
อ๋ออันนั้นน่ะสวยครับอยู่กลาง มุมกล้องนี่สว่างเลยเหมาะแก่การนกกระโดดมองเห็นแจ่มๆเลยครับเนี่ย
นกตัวแดงๆหางดำๆ
กระปูดีแก เดี๋ยวครับเดี๋ยวลองดูว่าจะได้ใส่หรือเปล่านะครับผม เสียงดีครับเรียกดีครับ
เดี๋ยวไปใส่ตัวนี้ครับเดี๋ยวไปใส่ตัวนี้
เดี๋ยวผมอาจจะไปทางนี้ไปทางปูนก็ได้ครับนุ่นไกลๆนุ่น เดี๋ยว
แล้วก็มานัดเจอกันที่เดิมนะครับ
ฮะ อย่างไกลเลยครับเนี่ยจากนู่นไปทางนู้นครับ
เฮ้ยมันมีถนนเดิน มันมีถนนเดินกลัวอะไร
นี่ครับผมฝนตกอีกแล้วครับเนี่ยหนีฝนมาจากทางด้านนู้น <laughs> ซื้อไอติมกินครับนี่ครับฝนตกแล้ว ตกอย่างแรงเลยครับผม เดี๋ยวต้องกลับไปตั้งหลักที่ห้องก่อนครับผม ไม่รู้ว่าจะเล่นได้ต่อหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวยังไงต้อง ลุ้นช่วงเย็นกันก่อนครับถ้าฝนจะตกอาจจะออกมาครับผมเนี่ย โอ้โหนี่ฝนจากทางนู้นก็มาตกทางนี้ครับ ยังไงลุ้นดูช่วงเย็นอีกทีนึงครับผมนี่ครับผม แต่ผ่าฝน โอ้ยอุตส่าห์มีนกขันอยู่ทางด้านนู้นนะครับนู่นครับมีขันอยู่
สุดยอดครับ
นี่ครับ
นี่ครับ
ที่
เปียกครับนี่เข้ารถ
ซื้อไอติมกินครับผมทีแรกมีนกขันแต่ฝนยังไม่ตกนะครับผมลังเลว่าจะใส่หรือเปล่าแต่ลมมันแรงครับ ลมมันแรงมากเลย โอ้ยนี่ครับ
เที่ยงครับเที่ยง
อย่างเที่ยงอยู่ครึ่งวันนะครับเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวกลับไปตั้งหลักที่ห้องกันครับผม
ไปนอนครับไปนอน
เล่นได้ไม่กี่ไม้เอง
โอ้เปียก
โอ้ย เดี๋ยวถ้าฝนหยุด แล้วมีแดดอาจจะออกมาครับถ้าไม่มีลมช่วงเย็นครับผมเดี๋ยวยังไง ไปลุ้น ว่าจะได้เล่นหรือเปล่านะครับผมแล้วก็มาถึงช่วงเย็นครับผมตอนนี้เป็นเวลา4 โมงตรงครับผม นี่ครับ
บรรยากาศสวย
ซึ่ งคือเมื่อตอนเที่ยงนะครับผมฝนตกแล้วก็หนีกลับไปที่ห้องพัก
ว้าบอกว่าไงว่าหนี ไปห้องพักไม่ได้หนี <laughs> ฝนมันตก
ฝนมาตกเล่นไม่ได้ก็เลยกลับไปนอนครับเจ้าฮาร์ดมันกลับไปนอน
เล่นไม่ได้
แล้วก็พอฝนหยุดตก ประมาณ บ่ายสองครึ่ง ครับ ขับรถออกไปแดดออกแล้วนะครับขับรถออกไป แล้วก็ แรกๆก็แดดออกครับพอกำลังหาไม้ใหม่ ฝนก็ตกไล่ก็กลับมาอีกรอบครับผมกลับมาที่ห้องแล้วคราวนี้ก็ตกทั่วกระจายไปทั่วเลยตก แรงมากครับ ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงครับผมนี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศหลังฝนตกนะครับผม นี่ครับ น้ำท่วมไหลมาเลยครับเนี่ย นู่นครับ ตกหมดเลยนะครับเนี่ยบรรยากาศ ช่วงเย็นๆครับ หลังฝนตกครับ นี่เขาลูกใหญ่มากครับผมเนี่ย ซึ่งนี่มีนกขันอยู่นะครับผม เนี่ย 2-3 ตัวครับ มีเสียงเล็ก หองอยู่เลยอยู่ด้านนั้นครับอยู่หลังบ้านคน แต่ไม่รู้มีทางเข้าหรือเปล่าครับก็เลยมาดู หมายไว้ก่อน นี่ครับ แล้วก็จะมีเกาะสายไฟอยู่ด้านนั้นครับตัวหนึ่ง แล้วก็มีเสียงจาก นี่ครับกลางมันเนี่ย ลอยขึ้นมาอยู่ แต่ไม่รู้จะสู้หรือเปล่านะครับแล้วก็เดินไปใส่ลำบากด้วยครับผม ฝนตก พื้นแฉะหมดแล้วครับน้ำไหลเป็นทางเลยครับผม เดี๋ยวมา สรุปแต้มนะครับผมวันนี้ผมกับเจ้าฮัทได้คนละแต้มครับผม
นี่ทีเด็ดผมได้ทีเด็ด
นี่เสียงดีครับผมเสียงคมเลย
เสียงดีคูดีครับผม
ใช่
อยากเห็นลีลารอดู EP ย่อยครับผม
ฮะแล้วก็นี่ครับส่วนของผมนี่เป็นเสียงกลางมีขวางนะครับผมขวางสองคำ
นะ เหน็บคูอ่างมาด้วยครับผม
เดี๋ยว นี่ครับห่วงขาเดี๋ยวให้เจ้าฮัทใส่ห่วงขานกผมให้ดูนะครับผม ชัดเจนครับผมมีคลิปภาพเสียงยืนยันตัวตนครับผม
เราชอบ เฮ้ย แล้วถ้าเกิดเราทำคลิปที่แบบ แบตหมด นกติดแล้วครับ
โอ้ยแบตไม่เยอะ
เฮ้ย
แบตซื้อไว้เยอะต่อได้ทั้งวัน
เฮ้ย
มืออาชีพหน่อยดิบ้าใช้ก้อนเดียวแล้ว
เฮ้ย นี่ครับ
มือ
เดี๋ยวใส่ให้ครับผม แต่ตอนนี้อารมณ์อยากต่อนกอีกครับแต่ฝนตกครับ อารมณ์ยังค้างครับเมื่อเช้าไปเจอนกโอ้โห
เล่นได้อยู่ประมาณ
ไม่กี่หมายครับ
หนึ่งน่าจะ3ไม้ครับผม
นี่ครับ เรียบร้อย
นี่ครับผม
นี่
นี่ครับ
ถือว่านกตัวไม่ใหญ่นะเนี่ยพูดถึงตัวไม่ใหญ่นะครับผมจับแต่ตัวของผมตัวใหญ่ใหญ่กว่านี้ครับ ให้ดู
มันไม่มีข้าวเปลือกกินมั้งแถวเนี้ย
ครับดูลายครับ
ยังว่าอยู่มันกินอะไรของมันอยู่ที่
พี่นกหลุด <laughs> ดีครับดูลายครับ
นี่ครับลายครับผม
สวยงามตามท้องเรื่อง
นี่ครับ ตัวตนชัดเจนครับผมมี ห่วงขาครับผม ซึ่งมาเช้าเมื่อตอนเที่ยงก็ก่อนเที่ยงนะครับผมนกป่าสู้ไก่สองอยู่แต่ฝนตกไล่น่าเสียดายครับไม่น่าเลย ของเจ้าฮาร์ดเหมือนกันครับของเจ้าฮาร์ดนี่เจออุปสรรคเหมือนกัน
เจอ นกเข้าตีใต้พะเนียดแล้วนะครับจะเดียบแล้วนะครับมอเตอร์ไซค์ครับ แหวไปจอดใต้ต้นครับกินข้าวครับ พอมอเตอร์ไซค์จอดใต้ต้นเสร็จ ฝรั่งนำเที่ยวครับกับคนไทยครับขับรถครับผมขับรถ เหมือนรถเที่ยวบรรยากาศนะครับ3 คันนะครับเสียงดังๆบุ้ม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 มาเลยครับ แล้วก็ฝนตกตามครับผม
ก็เลย
โอ
พูด้ง่ายๆคนละไม้ก่อนเที่ยงนะครับผม แห้วคู่ครับโอ้โหน่าเสียดายครับผมไม่น่าพลาดเลย แม่ถ้าอยู่ต่อนี่อาจจะมีแต้มมัน คนละแต้มได้ครับผมตอนก่อนเที่ยงก่อนฝนไล่ครับผม
แต่ผมคิดว่าตัวนั้นน่ะ ดูแล้วครับไม่น่ารอดครับผมแต่อุปสรรคมาก่อนเพราะนกเข้าตีใต้พะเนียด วนพะเนียดแล้วครับวนพะเนียดแล้ว
แต่เดี๋ยวอาจจะมีไปซ้ำนะครับไอ้สองตัวผมกับตัวเจ้าฮาร์ดครับผมอาจจะไปซ้ำเพราะว่ามันน่าจะมีแต้มครับผม นี่ครับหลังฝนตกช่วงเย็นๆครับผมเดี๋ยวยังไงวันที่2ของทริป3วัน2คืน EP นี้นะครับผมผมกับเจ้าฮาร์ดต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ พรุ่งนี้วันที่3ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ